จีนประสบผลงานเด่นชัดปรับปรุงคุณภาพน้ำและอากาศ
从重点区域来看，
เผยเสี่ยวเฟยโฆษกกระทรวงนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมจีนเปิดเผยว่า
京津冀及周边地区平均优良天数的比例
คุณภาพน้ำและอากาศของจีนมีการปรับปรุงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 โดยในช่วงดังกล่าวเมืองระดับจังหวัดและสูงกว่า
同比上升9.9 个百分长三角地区同比上升1.6 个百分点。
339 แห่งทั่วประเทศจีน มีสัดส่วนวันคุณภาพอากาศดีอยู่ที่ 83.8% เพิ่มขึ้น 1% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ค่าความเข้มข้นเฉลี่ยของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อยู่ที่ 32.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดลง 2.4% เมื่อเทียบเป็นรายปี ในพื้นที่สำคัญต่างๆ สัดส่วนเฉลี่ยของวันที่อากาศดีในกรุงปักกิ่ง นครเทียนจิน มณฑลเหอเป่ย และพื้นที่โดยรอบ เพิ่มขึ้น 9.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ขณะที่ในเขตสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเพิ่มขึ้น 1.6% และในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเฟินเหอ เว่ยเหอ เพิ่มขึ้น 7.1% ด้านคุณภาพน้ำจากการประเมินตรวจสอบคุณภาพแหล่งน้ำผิวดินทั่วประเทศ 3,641 จุด พบว่าคุณภาพน้ำประเภทที่ 1-3 มีสัดส่วน 89% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 0.2%